โอเค มาเล่นกลุ่มนี้ดีกว่า อ้าว เกมเต็ม ตืด มาเล่นด่านที่สองหลังจากที่เราเล่นด่านที่หนึ่งในคาเฟ่เทเรียไป สี่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไม่ได้เป็นแล้ว เริ่มต้นก็มาทำ quest นี้ก่อนเลย ทำ task นี้ เติมน้ำมัน ตืด โอเค มาดู quest ดีกว่า quest ของเราเต็มเลย quest อะไร quest สแกนตัว quest สแกนตัวมันเร็วทำเร็วทำเร็ว ตืด จีบ คาเฟเทเรีย คาเฟเทเรีย สีแดงเป็นเปล่า ต่อสายไฟ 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 คือคำ sabotage เราต้องมาหมุนวิทยุ ไม่ใช่ดิ แล้วรหัสมันเปลี่ยนแล้ว จืด ทำทาก อ้าว เพื่อนทำไม ทางหายไป ศูนย์ ไม่ทันแล้ว รอให้รหัสมันเพิ่มก่อนละกัน ไม่ทันแล้ว สี่เจ็ดสี่เก้า อ้าว ผิดผิดผิด สี่เจ็ด เก้าสาม ปึ๊บ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม หก สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ทำไมยังไม่ได้เลยนี้ สำเร็จหนึ่งแล้ว สำเร็จหนึ่งแล้ว ทำไมไม่ได้ล่ะเพื่อน สามแปดศูนย์ ผิดผิดผิดสองเก้าหกสี่สาม เราไม่สนเราไม่สนเราไม่สนละไม่สนละ ไม่สนเราไปทำ quest ดีกว่า แล้วมี quest นี้ด้วยเหรอ quest ต่อสายไฟ ไม่สนอันนั้นละมันทำยังไงก็ไม่รู้ อือ เอา quest ของเราหมดแล้ว เรามาทำ quest ทำ quest ทำ quest เอาเรา quest เราอยู่ไหนนี้ quest ไม่ขึ้น quest ไม่ขึ้น quest ไม่ขึ้นปัญหาใหญ่แล้วปัญหาใหญ่แล้ว ทำ quest อะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย เอาเดินกลับมาที่จุดเกิดเฉย ทำไม ทำไมมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ย ทำไม task มันไม่ทำไม task มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ communication เอาไม่ทันแล้วไปอันนี้กันละกัน ดาวน์โหลดอะไรนี้ อ๋อ มันไม่ดี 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 ผิด เอาผิด มันทำยังไงนี้ใส่รหัสแล้วเกิดอะไรขึ้น ออฟฟิศโอเค ซ่อมได้แล้ว ก็ทำให้มันขึ้นเหมือนเดิม กว่าจะซ่อมได้นี่ยากมาก cafeteria cafeteria เลียเลีย cafeteria ทำ ฉันจะซื้อเองไหนดีนะ ขนมถุง มันต้องเป็น สี่ สาม สี่ สาม ไม่ถูกนี่ว่า เอ้า complete แล้ว ป้า แค่นี้ก็ complete แล้ว ก่อนอื่นเราไป เออ ต้องไปที่ reactor reactor ก่อน ตอนนี้ฆาตกรยังไม่ฆ่า ใคร นะครับผม ตอนนี้ฆาตกรยังไม่ฆ่าใคร โอ้ my god เราตายเขาเขาไม่เห็นศพเหรอ เอ้ย เย้ แสดงว่าเขาต้องเห็นแน่เลยว่าใครเป็นคนทำ เราตายก่อนหน้าต่อหน้าเลยเฮ้ย ทำไมเวลาหมดมันนานจังนี้ เราตายแล้วเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ด้วย Why so long ทำไมนานจังเลย เวลาโหวตอะสิ นานมาก ก่อนโหวตเนี่ย Censor chat on to chat to chat ว่าเขาพูดอะไรกัน Now I can make meat pie อะไร เวลาก็ไม่นานเท่าไหร่นะ จะห้าสิบแล้วเนี่ย ดูแบตแป๊บ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำไมนานจังเลย แสดงว่าเวลาหมดมันต้องนานด้วยดิ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถึงเวลาโหวตปึ๊บ เขาจะโหวตใครกัน เขาจะโหวตสีนี้ เขาจะโหวตสีอะไรนะ เมื่อกี้ไม่ได้จำอ่ะ ทำไมเวลาโหวตมันเร็วจังเลยอ่ะ เก้า สอง หนึ่ง ตึง คะแนนเท่ากันไม่มีใครไป เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ได้จำว่าใครทำเรา เฮ้ย กลายเป็นวิญญาณเลย ใบใบใบต้องแยกของเป็นใบ ใบ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ใช่ผิด ผิด ผิด ไม่ผิด ผิด ขีดได้ ได้ได้ ผิด เอาถูก ถูก ถูกแล้ว ถูกแล้ว อ้อ ผิด ต้องเป็นอันนี้ ทำไมนานจังเลยนี่ รู้สึกมานานจัง กระดูกหมา จึ๊บ เริ่มอะไรก่อนนี้ เอา ทำ quest ซะงั้น ทำ quest ยังไงนี้ ใช่ละใช่ละ ปึ๊บ ไม่ใช่ เฮ้ย วันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ เราถ่ายแค่แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย